สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัด 1.4 กันนะครับ ก็คือแสดงวิธีเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ข้อที่ 1 นะครับจำนวนเต็ม 11 เศษ9ส่วน 10 กับจำนวนเต็ม 12 เศษ1ส่วน4ข้อนี้นะครับเราดูที่จำนวนเต็มก่อนเลยนะครับ เพราะว่าจำนวนเต็มต่างกันนะครับ ก็คือ 11 กับ 12จะเห็นได้ว่า 11 มีค่าน้อยกว่า 12ดังนั้นจำนวนเต็ม 11 เศษ9ส่วน 10 จึงมีค่าน้อยกว่าจำนวนเต็ม 12 เศษ1ส่วน4ข้อที่ 2 นะครับข้อนี้เนื่องจากจำนวนเต็มมีค่าเท่ากันนะครับ ก็คือจำนวนเต็ม 9 เท่ากันเราจึงพิจารณาจากเศษ5ส่วน10กับเศษ6ส่วน12ซึ่งเศษ5ส่วน10มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2เศษ6ส่วน12ก็มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ดังนั้นจำนวนเต็ม9เศษ5ส่วน10จึงมีค่าเท่ากับจำนวนเต็ม9เศษ6ส่วน12ข้อที่3นะครับจำนวนเต็มก็มีค่าเท่ากันอีกแล้วนะครับ ก็คือจำนวนเต็ม3เราก็จะพิจารณาเศษ4ส่วน6กับเศษ5ส่วน9เราจะทำส่วนให้เท่ากันนะครับ เปรียบเทียบโดยการทำส่วนให้เท่ากันก็คือเศษ4ส่วน6คูณกับเศษ3ส่วน3เท่ากับเศษ12ส่วน18และเศษ5ส่วน9เราจะคูณกับเศษ2ส่วน2อาจจะได้เศษ10ส่วน18จะเห็นว่าเศษ12ส่วน18มีค่ามากกว่าเศษ10ส่วน18ดังนั้น จำนวนเต็ม 3 เศษ 4 ส่วน 6 จึงมีค่ามากกว่า จำนวนเต็ม 3 เศษ 5 ส่วน 9 ข้อนี้ข้อที่ 4 ก็จำนวนเต็มเท่ากันอีกแล้วนะครับ เราก็จะพิจารณา ตัวเศษส่วนนะครับ ก็คือเศษ2ส่วน7กับ เศษ2ส่วน4ข้อนี้นะครับเศษ2ส่วน7มีค่าน้อยกว่าเศษ1ส่วน2และเศษ2ส่วน4มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2จึงทำให้ ดังนั้น จำนวนเต็ม8เศษ2ส่วน7มีค่า น้อยกว่าจำนวนเต็ม8เศษ2ส่วน4ข้อต่อไปนะครับข้อที่5จำนวนเต็ม7เศษ11ส่วน18กับจำนวนเต็ม7เศษ13ส่วน27นะครับ ข้อนี้เราก็จะพิจารณาจาก เศษ11ส่วน18กับ เศษ13ส่วน27ซึ่งเศษ11ส่วน18มีค่ามากกว่า เศษ1ส่วน2และเศษ13ส่วน27มีค่า น้อยกว่าเศษ1ส่วน2ดังนั้น จำนวนเต็ม7เศษ11ส่วน18จึงมีค่า มากกว่า จำนวนเต็ม7เศษ13ส่วน27ข้อที่6นะครับ ข้อนี้เศษ15ส่วน4กับ จำนวนเต็ม2เศษ5ส่วน6นะครับ เราจะ ทำให้ เศษ15ส่วน4นะครับเป็น จำนวนคละก่อนนะครับก็คือจะได้ จำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4ข้อนี้ จะเห็นได้ว่า จำนวนเต็มมีค่าต่างกันนะครับ ก็คือ 3 กับ 2 ซึ่ง 3 มากกว่า 2 ดังนั้น เศษ 15 ส่วน 4 จึงมีค่ามากกว่าจำนวนเต็ม 2 เศษ 5 ส่วน 6 ข้อที่ 7 นะครับ จำนวนเต็ม 6 เศษ 12 ส่วน 15 กับเศษ 68 ส่วน 10 ข้อนี้นะครับ เราจะทำเศษ 68 ส่วน 10 ให้เป็นจำนวนคละก่อนนะครับ จะได้จำนวนเต็ม 6 เศษ 8 ส่วน 10 จำนวนเต็มเท่ากันนะครับ เราก็จะดูที่เศษส่วนนะครับ ก็คือ 12 ส่วน 15 กับเศษ 8 ส่วน 10 ข้อนี้เราจะทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ก็คือ 12 ส่วน 15 คูณกับเศษ 2 ส่วน 2 เท่ากับเศษ 24 ส่วน 30 และเศษ 8 ส่วน 10 คูณกับเศษ 3 ส่วน 3 เท่ากับเศษ 24 ส่วน 30 จะเห็นได้ว่าเศษ 24 ส่วน 30 เท่ากับเศษ 24 ส่วน 30 ดังนั้นจำนวนเต็ม 6 เศษ 12 ส่วน 15 จึงมีค่าเท่ากับเศษ 68 ส่วน 10 ข้อที่ 8 นะครับ จำนวนเต็ม 4 เศษ 3 ส่วน 8 กับเศษ 57 ส่วน 12 ทำเศษ 57 ส่วน 12 ให้เป็นจำนวนคละก่อนนะครับ จะได้จำนวนเต็ม 4 เศษ 9 ส่วน 12 จำนวนเต็มเท่ากัน เราก็พิจารณาที่เศษส่วนนะครับ เศษ 3 ส่วน 8 กับเศษ 9 ส่วน 12 ซึ่งเศษ 3 ส่วน 18 มีค่าน้อยกว่าเศษ 1 ส่วน 2 เศษ 9 ส่วน 12 มีค่ามากกว่าเศษ 1 ส่วน 2 ดังนั้นจำนวนเต็ม 4 เศษ 3 ส่วน 8 จึงมีค่าน้อยกว่าเศษ 57 ส่วน 12 ต่อไปนะครับ ข้อ 2 ใหญ่เติมตัวเลขแสดงจำนวนในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ข้อที่ 1 เขาให้จำนวนเต็มเป็น 5 แล้วก็ตัวเศษเว้นไว้นะครับ ตัวส่วนเป็น 8 น้อยกว่าจำนวนเต็ม 5 ตัวเศษเว้นไว้ ตัวส่วนเป็น 3 นะครับ ข้อนี้เขาต้องการให้ฝั่งซ้ายน้อยกว่านะครับ ก็คือจำนวนเต็มเท่ากัน แต่ต้องการให้น้อยกว่านะครับ ก็ต้องดูที่เศษส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นช่องนี้นะครับ เราจะเติมให้มีค่าน้อยกว่าเศษ1ส่วน2นะครับ ส่วนฝั่งนี้ต้องให้ได้มากกว่าเศษ1ส่วน2ฝั่งนี้ต้องน้อยกว่าเศษ1ส่วน2นะครับ ซึ่งในช่องนี้เราจะเติมได้ตั้งแต่เลข 1 2 3 นะครับ เติมได้ 3 เลข ส่วนฝั่งขวาเติมได้เลข2นะครับถึงจะมากกว่าเศษ1ส่วน2ข้อ 2 ให้จำนวนเต็มมาเท่ากันคือ2แต่ต้องการให้ฝั่งซ้ายมากกว่านะครับคล้ายๆข้อที่ 1 เลยนะครับฝั่งนี้ต้องเป็นครึ่งหนึ่งหรือเท่ากับเศษ1ส่วน2ฝั่งนี้ต้องน้อยกว่าเศษ1ส่วน2ครึ่งหนึ่งก็คือเติมเลข2เลย ฝั่งนี้ต้องเติมเศษ1ส่วน3หรือจะเติมเลขอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องให้มีค่าน้อยกว่าเศษ1ส่วน2เช่น สามารถเติมเศษ3ส่วน7ก็ได้นะครับได้หลายเลขเลยข้อนี้ข้อ 3 ต้องการให้เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตรงจำนวนเต็มต้องเติมเลขตัวเดียวกันนะครับ ต้องเท่ากันแล้วตรงเศษส่วนก็ต้องเท่ากันนะครับ เท่ากันในที่นี้คือต้องเท่ากับเศษ1ส่วน2ทั้งซ้ายและขวานะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้เติมได้แค่เลข2ฝั่งขวาเติมได้เลข3ส่วนจำนวนเต็มเติมเลขอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องเป็นเลขเดียวกันนะครับ2ตัวนี้ ข้อที่4ข้อนี้ฝั่งซ้ายต้องมากกว่าฝั่งขวานะครับเพราะฉะนั้นฝั่งขวาต้องมีค่า ต้อง เติมได้ตั้งแต่เลข 1 2 3 4 นะครับ ใส่ได้ 4 เลข ส่วนฝั่งซ้าย ช่องนี้เติมได้ตั้งแต่เลข 1 เลยครับ ใส่ตั้งแต่เลข 1 ได้หมดเลยนะครับ ใส่ไปเลขไหนก็ได้ ส่วนตัวนี้เป็น เลข 7 หรือเลข 8 ก็ได้ครับ ได้หลายเลขเลยข้อนี้ สำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ